เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้ เข้ามานั่งทักทายนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับของเราอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตรานะด้ามงาฝักไม้ก็ดีหรือจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางไว้ด้านล่างนะ และที่สำคัญนะครับก็ที่จะ มาเปิดให้ท่านได้รับชมก็จะเป็นเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดที่มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝัก9นิ้วนะครับนะ ก็ เอามา จะเอามานำนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะส่วนวางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นเสื้อยันนะของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นเสื้อยันที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 83นะครับนะประมาณนี้นะ ก็ มาวางให้ท่านได้รับชมด้วยนะครับนะแล้วก็มีหลากหลายนะครับที่เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผ้ารอยเท้านะครับนะหรือจะเป็นเสื้อยันนะครับที่ผมได้วางไว้นะครับนะ ก็มีทุกอย่างนั่นแหละนะครับนะแต่ที่มีมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ เอาละครับวันนี้ก็จะทำเวลานะครับนะประมาณสัก10กว่านาทีใช้เวลาประมาณนี้นะ อาจจะมา นำเอามีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามจำปีนะ ด้ามจำปีนะครับนะ ด้ามงาฝักไม้เล่มนี้ไม้ท่านได้รับชมนะครับเอาละครับพอ มาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะ หยิบเขาเรียกว่ามีดเล่มนี้นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะ นี่นะครับนะเป็นมีดด้ามงานะครับนะเป็นมีดด้ามงา ฝักไม้นะครับนะ เรียกว่ามี เป็นมีดที่มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของ ภายในนะครับนะมาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ เป็นด้ามงาที่ฉ่ำมากๆนะครับนะ งาสภาพเขาเรียกว่า ดูดีมากเลยนะครับนะ ที่สำคัญนั้นนะครับนะทุกเล่มนะครับจะมาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะ ฉ่ำน้ำผึ้งนะครับนะเป็นงาฉ่ำน้ำผึ้งเลยนะนี่นะก็นะครับนะ นี่ครับก็มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากเลยทีเดียวแหละนะ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานี่นะ พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะ เอาละครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะก็ อยากจะให้ท่านดูในส่วนของ ภายในนะครับนะแม้รัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โคนของฝักและก็ปลายของฝักนะครับก็ถือว่ายังครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะ นี่นะครับนะเป็น นะครับนะ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกส่วนนะครับนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเขาเรียกว่า ภายในนะครับนะ นะครับนะภายในนี่นะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะสองก็จะเป็นในส่วนของด้ามและ3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบ นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะพูดถึงมีดจักรนารายณ์ก็ ต้องบอกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะ เป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะ ก็ ให้ดูในจุดสำคัญสำคัญนะครับสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะ มีดจักรนารายณ์ก็เป็นมีดที่ได้รวบรวมนะครับนะ อาวุธเทพทั้ง5นะครับเอาไว้นะใน เล่มเดียวกันนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ลงอักขระเต็มไปด้วยอักขระนะครับในใบมีด เล่มนี้นะ นี่นะครับเป็น มนต์เสน่ห์นะครับมากๆเลยทีเดียวแหละนะ นี่ครับก็พยายามจะ เลื่อนช้าๆนะครับให้ท่านได้รับชมนะส่วน สันมีดนะครับก็จะเป็นสันปะหมอนะ นะครับนะเอาละพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้ท่านดูในส่วนของ ภายนอกของฝักนะครับนะทีนี้พอเราดึง ใบออกมาก็อยากจะให้ดูในส่วนของ ภายในของฝักบ้างนะครับนะข้างนอกที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะ แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะผมพยายามจะ หามุมนะครับนะซูมให้ท่านได้เห็น ความ ชัดเจนนะครับนะทั้งนอกและในนะเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องมาหมกเม็ดกันไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังกันนะครับนะ มีอะไรก็อยากจะ ให้ดูนะครับนะ ให้ ครบที่สุดว่ากันง่ายๆนะนี่นะครับนะ ก็นะเรียกว่า งดงามมากนะครับงดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับนะเอาละนะครับพอเราดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภายนอกของฝักภายในของฝักนะ ทีนี้ก็ลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของคราบไคลนะ ในส่วนของคราบไคลนะครับมีเลยมีนะ พยายามจะวางนิ่งๆนะครับให้ท่านได้ อ่านนะ รายละเอียดนะครับนะ เรียกว่า ในใบมีดนั้นนะครับจะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะ ลองเข้ามาพิจารณาดูนะครับนะคนจะบอกว่าดีผมว่าเป็น ใครเป็นไม่ได้นะครับนะต้องเป็นท่านผู้ชมนะ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับนะแต่เมื่อพูดไปแล้วเนี่ย ผมว่าของมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะนั้นคนที่จะชมและก็ตัดสินใจนะครับนะเห็นว่าใช่ไม่ใช่นั้น ท่านผู้ชมนะครับนะเป็นผู้บอกผมว่าจะดีกว่านะ แต่จริงๆแล้วนะครับนะในความเป็นจริงแล้วมีทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับนะได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ ส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ก็คงจะยากล่ะที่จะไป บังคับนะครับให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะการมองนั้น ให้มองมุมไหนอย่างไรก็จะ คงจะ เห็นต่างกันอยู่ดีนะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับนะไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะ ทีนี้ลองมาไล่ดูนะครับนะอีกมุมหนึ่งนะครับนะอีกด้านหนึ่งของใบนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดจักรนารายณ์นะ ก็มีดจักรนารายณ์ก็คือเป็นมีดที่ได้รวบรวมนะครับนะ อาวุธเทพทั้ง5นะครับนะลงอักขระเอาไว้นะในใบมีดเนี่ยก็คือเต็มไปหมดนะครับนี่นะ แทบจะไม่มีช่องว่างเลยทีเดียวนะครับนะทั้งใบนะ ได้ลงนะครับนะอักขระเอาไว้ทั้งใบต้องบอกอย่างนั้นนะ มาพิจารณาดูนะครับนะก็คงจะ ไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับนะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาพินิจพิจารณานะครับนะ ดูด้วยสายตาของท่านก่อนนะครับหากท่านดูแล้ว ท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะ มี เขาเรียกว่า คำถามนะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับเมื่อท่านดูแล้วนั่นแหละครับก็ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ ผมเองก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับนะก็เป็นคำตอบฟังดู ผิวเผินนะครับนะดูว่าเหมือนว่าจะดีนั่นแหละนะ แต่ก็เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ และที่สำคัญนะครับมันเป็นคำถามแล้วเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะ อันนี้ก็ต้องเรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ ก็คนส่วนใหญ่นะครับที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับนะประมาณนั้นนะ ถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาหรือจะไปเป็นประเด็นนะ อันนี้ก็ต้องเรียนทุกท่านนะครับนะด้วยความเป็นจริงเอาไว้นะ เพราะว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามา ติดตามเยี่ยมชมก็เข้ามาทุกวันนะครับนะเข้ามาเยอะนะ เพราะนั้นก็คือในเรื่องของจรรยาบรรณนะครับนะความรู้ ที่ไม่ควรตอบนะครับนะก็จะบอกนะให้กับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับได้รับทราบว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะด้ามนะครับเป็นด้ามนะดิบๆนะครับเป็นงาดิบๆนะไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับมีดทุกเล่มอย่างที่ได้เรียนไปนะครับมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะ ไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะต้องการรักษาความเดิมๆเอาไว้นะเพื่อให้ท่านได้ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะได้เข้ามาศึกษานะ นี่นะครับนะด้ามงาด้ามนี้ก็เรียกว่าออกเป็นสีน้ำผึ้งนะครับเข้มนะ มีความฉ่ำนะ ก็เป็นมีดที่เขาเรียกยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางก็ถูกเก็บเอาไว้ เขาเรียกว่ายิ่งเก็บนานยิ่งฉ่ำมากว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับมีดยุคกลางหลวงพ่อเดิมถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2470นะครับนะ470จนถึงปีพ.ศ. 2480นะ ก็จากปีพ.ศ. 2480นะครับไปจนถึงปี 2494นะครับอันนั้นเป็นมีดยุคปลายทั้งหมดนะครับหากเป็น หลังจากนั้นถือว่าเป็นมีดที่ไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ไม่ทันหลวงพ่อเดิมอันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับนะไว้อย่างนั้นนะ ก็นี่มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดนะครับเฉพาะใบนะตอกย้ำนะครับเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่9นิ้วนะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับนะเป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับนะโดยเฉพาะก็คือมีดจักรนารายณ์เนี่ยก็ เป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับเป็นมีดที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างมาน้อยนะครับถ้าเทียบกับมีดทั่วๆไปนะครับนะสมมติว่าท่านสร้างมา100เล่มนะครับจะมีมีดจักรนารายณ์อยู่ ประมาณ10เล่มนะครับนะประมาณนี้นะ ก็เรียนทุกท่านนะครับนะให้ได้ทราบแบบนี้แหละนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่13กับ59วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับหรือว่า เห็นว่าดีนะครับนะ ต่อเขาเรียกว่า เพื่อนๆด้วยกันนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน และก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ